G-View Advice ASRock King IT Network Magnus สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้มากับเคส Fractal Design อีกแล้วนะครับสำหรับคนที่คุ้นหูคุ้นตากับแบรนด์นี้นะครับ จะรู้จักซีรีส์ Define มากกว่านะครับ แต่วันนี้เรามากับซีรีส์ Focus นะฮะในรุ่น Focus G นะครับ จริงๆแล้วมีอยู่ 2 รุ่นนะ Focus G กับ Focus G Mini ตัวที่อยู่กับเรานี้จะเป็น Focus G ขนาด Mid Tower มาตรฐานนะครับ เน้นคอนเซปต์ราคาประหยัดจับต้องได้ แต่ว่าได้คุณภาพของแบรนด์ Fractal Design นะฮะเป็นว่าจะเป็นยังไงรองรับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ปรัชญาการออกแบบของแบรนด์ Fractal Design ในตระกูล Focus ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เห็นเลยธีมหลักๆของตัวเคสนั้นจะมาในแนวสีดำเรียบหรู ไม่ได้ออกแบบมาให้เอาใจเกมเมอร์หรือว่าเน้นไฟ RGB แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้ตั้งแต่ตระกูล Define หรือว่าพวก Define S รุ่นแรกที่เปิดตัวมาแล้วนะฮะ ก็อย่างที่เห็นว่า แนวดำๆเหมือนเดิมนะครับ เน้นวัสดุที่ดี ฟีเจอร์การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ครบครันนะครับสำหรับ Focus G ตัวนี้เป็น Focus G รุ่นมาตรฐานนะครับ อีกตัวนึงเป็น Focus G Mini โดยที่ Dimension ของตัว Focus G นี้จะอยู่ที่ 205 คูณ 444 คูณ 468 มิลลิเมตร Volume หรือว่าปริมาตรรวมตัวเคสอยู่ที่ 39.8 ลิตร และน้ำหนักรวมอยู่ที่ 4.5 กิโลกรัมครับ ด้านหน้าของตัวเคสเองจะเห็นว่ามี Drive Bay 5.25 นิ้ว หรือว่าพวก Optical Drive สามารถติดตั้งได้ 2 ตัวตรงบริเวณนี้ ส่วนด้านล่างลงมาก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการติดตั้งพัดลม 120 มิลลิเมตรจำนวน 2 ตัว ตรงนี้เขาก็ติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ 120 มิลลิเมตรไฟ LED สีขาวนั่นเอง ฝาหน้าทั้งหมดนี้จะมาแบบตะแกรงนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นสามารถดูดลมเข้าจากด้านหน้าได้อย่างมากมายแน่นอนครับ ถัดมาด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามี I/O อยู่นะฮะ ปุ่ม power ปุ่ม reset ไฟแสดงสถานะฮาร์ดดิสก์ หูฟัง ไมโครโฟน ช่อง USB 2.0 แล้วก็ USB 3.0 ตรงนี้วัสดุต่างๆ ก็ดูงานประกอบมาดีครับ ใส่พอร์ตอะไรก็ไม่มีอาการโยกเยกแต่อย่างใด ด้านบนถัดขึ้นมาจะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการติดตั้งพัดลม 120 มิลลิเมตรหรือว่า 140 มิลลิเมตรได้ 2 ตัวเช่นเดียวกับด้านหน้าของเคสนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะไม่ได้มีพัดลมติดตั้งมาให้นะฮะ ก็ไปซื้อมาใส่กันเองแล้วกันนะครับ หลักๆแล้วรูน็อตจะไม่ใช่รูน็อตแบบสไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องติดแบบ fix หรือว่าตายตัวไปเลย หม้อน้ำก็ใส่ในขนาด 2 ตอนทั้ง 240 หรือว่าเป็นแบบตัว 14 เซน2 ตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ แล้วก็เรื่องตะแกรงกันฝุ่นนะครับ ภายใต้นี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ ต่างกับตระกูล Define สมัยก่อนนะครับ ที่เมื่อเราติดตั้งหม้อน้ำแล้ว ยังมีพื้นที่ด้านข้างให้ฝุ่นลง แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะทำการลบจุดด้อยตรงนั้นออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นเลย เพราะว่ามีตะแกรงอยู่แล้วครับ สมัยนี้ด้านข้างเคสก็ต้องเป็นฝาใสนะครับ เช่นเดียวกับ Focus G ตัวนี้ที่ฝาข้างมาเป็น acrylic panel นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ Tempered Glass นะครับ แต่ว่าก็ระวังเรื่องรอยนิ้วมือหรือว่ารอยขนแมวกันนิดหนึ่งนะครับ ฝาข้างอะคริลิกแบบนี้จะเป็นง่ายกว่า Tempered Glass เมื่อเราต้องการเปิดฝาข้างนะครับ รายละเอียดเล็กน้อยๆจากทาง Fractal Design เขาก็ยังคงให้มาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thumb Screw ที่เปิดแล้วดึงออกมาขันออกมาจะห้อยอยู่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่อง Thumb Screw หายเลย มันจะคาอยู่ที่ฝาเคส เสร็จแล้วเราก็สไลด์ออกมาเปิดเหมือนตามเคสปกติ ลองดูภายในนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเคสแบบ Mid Tower ก็จะใส่เมนบอร์ดขนาด ATX มาตรฐานได้นะครับ เล็กกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นพวก MATX หรือว่า ITX ก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้สังเกตดีๆ ตรงกราฟิกการ์ดเนี่ยจะสามารถใส่ได้ยาวเลยนะครับ เพราะว่าไม่มี Drive Bay ด้านหน้ามาปิดตรงบริเวณนี้ สามารถใส่ได้สูงสุด 380มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ทางด้าน CPU cooler หรือว่า Heatsink CPU นั้นใส่ได้สูงสุดที่ 165มิลลิเมตรทางด้านความสูงครับ มองเข้ามาที่ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการติดตั้ง 5.25 นิ้ว Drive Bay มาทั้งหมด 2 ตัว อย่างที่ได้ว่าไปเมื่อด้านหน้าตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ Fan Controller อะไรต่างๆ ก็ได้เช่นกันพื้นที่เหลือเฟือนะครับ เป็น bay แบบเต็มช่อง ฟีเจอร์เด็ดๆของพวกเคสปี 2017 นี้ก็ยังมีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูร้อยสายไฟออกทุกช่องที่ถูกต้องนะครับ ทั้ง CPU ทั้งตรงเมนบอร์ด การ์ดจอ แล้วก็ Storage ด้านล่างนะครับ รวมไปถึงด้านหลังของ Backplate CPU Cooler ก็ยังมีการเว้ามาให้ ทำให้เวลาเราติดตั้ง Heatsink หรือว่าถอด Heatsink นั้นไม่จำเป็นต้องยกเมนบอร์ดจากตัวเคส เคสตัวนี้สามารถใส่ Power Supply ได้แบบมาตรฐานนะครับ โดยที่รูสำหรับการจัดสายไฟด้านหลังของเคสนั้นยังมีพื้นที่เหลือเยอะพอสมควรเลย สำหรับการติดตั้ง storage หลักๆนะครับ เคสตัวนี้อาจจะให้มาน้อยนิดหนึ่งนะครับ โดยที่มี bay มาให้ 2 ชุด เป็น 3.5 หรือว่า 2.5 ก็ได้ เป็นแบบ tool free installation นะครับ หรือว่าการบีบแล้วก็ดึงออกมาเหมือนเก๊ะเหมือนลิ้นชักเลยนะฮะ แต่ว่าก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าคุณมี storage อยู่กี่ชุด งัดฝาเคสด้านหน้าออกมานะครับ จะเห็นว่าภายในจะมีพัดลมติดอยู่ 2 ตัวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นแบบ 140มิลลิเมตรแล้วก็ย้ายตัวนี้ไปไว้ที่อื่นได้นะครับ ตะแกรงกันฝุ่นบอกได้เลยว่าก็ไม่ได้ ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ไปสักพักอาจจะมีฝุ่นดูดเข้าจากด้านหน้าได้บ้าง ด้านหลังนะครับก็ออกแบบมาดูเรียบง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง I/O ช่องติดตั้งพัดลม 120มิลลิเมตร12 เซนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีรูสไลด์ขึ้นลงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดแบบ fix เลย แล้วก็ expansion slot บริเวณด้านขวา expansion slot ตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับการระบายอากาศนะครับ หรือว่าคุณจะเอาอะไรมาผูกไว้ก็ได้นะครับ ตามการ DIY ด้านล่างจะเป็นพื้นที่ power supply ตามเคสใหม่ๆที่ power supply อยู่ด้านล่างครับ สำหรับเจ้า Focus G ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,190 บาทเท่านั้นนะครับ ได้คุณภาพของแบรนด์ Fractal Design นะครับ ฟีเจอร์ครบครันติดหม้อน้ำ Water Cooling ด้านหน้าได้มีพื้นที่เหลือเฟือนะครับ ด้านบนติดพัดลมขนาดใหญ่ได้อีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็อื่นๆตามยุคสมัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาข้างใสตัวนี้ก็จัดมาให้ครบนะครับ โครงสร้างก็แข็งแรงเช่นเดียวกัน ยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท ARC ด้วยนะครับ ที่จะส่งเคสรุ่นนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ